การตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ง่ายๆ ขั้นตอนจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรนะคะ โดยขอข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo เรียกว่าอยู่ที่ไหนนั่งอยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรตัวเองได้ง่ายๆ สะดวกสบายมากๆเลยละค่ะสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินนะคะ เพียงแค่คุณมีแอปพลิเคชัน MyMo ของทางธนาคารออมสินเนี่ยคุณก็สามารถเข้าไปขอข้อมูลเครดิตบูโรของตนเองนะคะ เพื่อมาดูประวัติการชำระสินเชื่อต่างๆ ไม่ว่าคุณจะมีสินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถ สินเชื่อบุคคล บัตรเครดิต บัญชีเงินฝาก บัญชีเบิกเกินวงเงิน โอ ดี นะคะ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าสถานะการส่งชำระของคุณเป็นอย่างไร มีสินเชื่อตัวไหน มีกี่วงเงินกันบ้าง และแต่ละตัวเนี่ยส่งล่าช้าหรือส่งเป็นปกติหรืออะไรยังไงนะคะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะ วิธีการตรวจจะมีค่าธรรมเนียม สอง แบบนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็เป็นการตรวจสอบได้ข้อมูลรายงาน ผลข้อมูลเป็นแบบปกตินะคะ ทั่วไปก็คือมีข้อมูลว่าเรามีสินเชื่ออะไรอยู่บ้าง แต่ถ้าเราตรวจแบบ สองร้อย บาทนะคะ ก็จะมีข้อมูลในส่วนของ credit scoring มาให้เราด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองเนี่ย เดี๋ยวทำไปตามวิธีที่เราจะบอกตามนี้เลย ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็รอไม่นานด้วยก็จะได้ข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน MyMo ของตนเองค่ะ มาเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเห็นแถบตรงกลางเนี่ยมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเจอเจอคำนี้นะคะ ตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรแล้วกดเลือกเข้าไปเลยอ่ะก็จะขึ้นหน้าตาหน้าจอแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นด้านล่างนะคะจะมีคำว่าขอตรวจเครดิตบูโรค่ะ กดขอตรวจเครดิตบูโรนี่ค่ะ อย่างที่บอกตอนแรกค่ะ ว่าสามารถขอโดยเขาจะแบ่งเป็นข้อมูลดังนี้นะคะ นั่นก็คือการขอรายงานข้อมูลเครดิตนะคะ ค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และก็การขอข้อมูลเครดิตและคะแนนเครดิตอ่าเรียกว่า credit scoring ตัวนี้ค่าธรรมเนียม สองร้อย บาทนะคะ ก็จะมีเกรดให้ด้วยบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในชั้นไหนนะคะ อยู่ชั้นที่เรียนดีหรือเปล่า เรียนดีก็ A นะคะ เรียนไม่ดี เรียนไม่ดีลดหลั่นลงมาก็ B C D E อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งรูปแบบการรับข้อมูลเนี่ยก็สามารถเลือกรับได้ด้วยว่าจะรับในส่วนของอีเมลนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ภายใน สาม วันทำการเลย แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ก็ภายใน เจ็ด วันทำการค่ะ ก็จะแบบเป็น paper เป็นกระดาษส่งมาให้ที่บ้านเลยนะคะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองตรวจกันแบบวัดดูว่าเราเนี่ยมีคะแนน credit score ของเราเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเลือกรายงานข้อมูลเครดิตและคะแนนเครดิตค่ะ สองร้อย บาทแบบนี้ และก็เลือกให้ส่งมาทางอีเมลนี้ค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีคำว่าให้กดถัดไปนะคะ ยอดเงินที่ต้องชำระ สองร้อย บาท ตัวอย่างคะแนน credit score ค่ะ นี่ก็คือหน้าจอของตัวอย่างข้อมูล credit score ที่เราจะได้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะโชว์ให้ด้วยอ่าหลังจากนั้นกดถัดไปยืนยันรายละเอียดการขอข้อมูลเครดิตนะคะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลส่งแบบไหนข้อมูลก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะหลังจากนั้นนะคะก็กดยืนยันก็จะเป็นในส่วนของข้อกำหนดและเงื่อนไขค่ะอ่านไปเลยแล้วก็ติ๊กถูกด้านล่างนะคะข้าพเจ้าอ่านและยอมรับในข้อกำหนดและเงื่อนไขการให้บริการเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็กดยอมรับค่ะเป็นหน้าจอที่ให้เราชำระค่าธรรมเนียมสไลด์รายการด้านล่างเพื่อเป็นการโอนเงินยื่นเพื่อส่งค่ะแล้วก็ยืนยันการทำรายการอีกครั้งค่ะหน้าหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วกดยืนยันได้เลยใส่รหัสยืนยันเข้าไปนะคะเพราะว่าต้องชำระเงินเมื่อเราทำรายการเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้เลยเท่านี้นะคะไม่ต้องไปติดต่อที่สาขาก็ได้สามารถขอเครดิตบูโรง่ายๆของตัวเองนั่งอยู่ที่ไหนก็ทำได้เพียงแค่มีเงินในบัญชีนะอาเสียค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยก็เลือกเอาว่าเราอยากจะตรวจข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองแบบไหนนะปีหนึ่งตรวจสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะจะได้ทราบว่าเอ๊ะ บางทีเราสมัครบัตรเครดิตหรือว่าทำอะไรไว้หลายอย่างอะค่ะเราก็อาจจะจำไม่ได้ว่าเรามีอะไรบ้างนี่รอประมาณสามวันทำการนะคะก็เขาก็จะส่งกลับมาอย่างอีเมลที่เราได้ยืนยันไว้ใช้กับในส่วนของแอปพลิเคชันนี้หรือว่าเราเลือกแบบไปรษณีย์ก็จะมีเป็นเอกสารส่งมาให้ภายในเจ็ดวันทำการแต่เราเลือกรับเป็น อีเมลไปเพราะฉะนั้นก็รอแค่สามวันนะคะประมาณไม่เกินสามวันเดี๋ยวก็ได้ข้อมูลเครดิตบูโรของตัวเองแล้วล่ะค่ะมาฝากไว้นะคะเป็นช่วงสั้นสำหรับ บี วาย Story ในวันนี้ก็เรียกว่าท่านใดที่อยากจะเช็คข้อมูลส่วนตัวเครดิตบูโรทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะแค่ไม่กี่นาทีนะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำก็สามารถที่จะขอข้อมูลเครดิตบูโรแล้วก็รู้การส่งชำระของเรานะคะว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ